วิธีใช้งานเครื่องพิมพ์บาร์โค้ดตั้งแต่เริ่มต้นจนจบมีวิธีการยังไงบ้างเดี๋ยวคลิปนี้นะครับจะทำให้ดูแบบรวดเดียวจบเลยนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามกันนะครับ จาก POSPAK นะครับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการใช้งานเครื่องพิมพ์บาร์โค้ดนะครับตั้งแต่เริ่มต้นคลิปจนจบคลิปเลยนะครับคลิปนี้นะครับทำมาเพื่อมือใหม่นะครับที่ยังไม่เคยใช้เครื่องพิมพ์บาร์โค้ดนะครับว่ามันต้องเตรียมการนะครับติดตั้งซอฟต์แวร์ติดตั้งอะไรยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปนี้นะครับก็เครื่องพิมพ์ที่ใช้วันนี้นะครับก็จะเป็น ที เอส ซี ที ที พี สอง สี่ สี่ Pro นะครับเป็นตัวยอดนิยมเลยนะครับก็สติ๊กเกอร์ที่ใช้จะเป็น สี่คูณหก นิ้วนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนแรกเลยนะครับว่าทำอะไรบ้างนะครับผมขั้นตอนแรกของเรานะครับจะเป็นวิธีการติดตั้งม้วนสติ๊กเกอร์และก็ม้วนริบบอนนะครับเดี๋ยวไปดูเลยครับ เมื่อเราทำการติดตั้งสติกเกอร์แล้วก็ริบบอนเสร็จแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับจะเป็นการดาวน์โหลดและติดตั้งไดรเวอร์ของเครื่องพิมพ์นะครับก็ขั้นตอนแรกให้เราเชื่อมต่อ ระหว่างคอมพิวเตอร์กับเครื่องพิมพ์ก่อนนะครับอันนี้จะเป็นสายที่แถมมาครับ ยู เอส บี Type B to Type A ก็เชื่อมต่อเลยโอเคนะครับจากนั้นก็ลุยกันเลยครับ เมื่อติดตั้ง driver เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนในการออกแบบบาร์โค้ดนะครับ ก็ถ้าเป็น ที เอส ซี นะครับ ส่วนใหญ่เลยนะครับ เราจะใช้โปรแกรมที่เป็น Bartender นะครับ แต่ถ้าเป็น Zebra นะครับ ก็จะมีโปรแกรม Zebra Designer นะครับสำหรับการออกแบบบาร์โค้ดต่างๆนะครับ หรือจะเป็นพวกใบปะหน้า Shopee Lazada ตัวนั้นก็สามารถนำมาพิมพ์ได้เลย โดยการเข้าไปที่ Shopee นะครับ จากนั้นก็ทำการสั่งพิมพ์นะครับ แล้วก็ตั้งค่าสติ๊กเกอร์ให้ถูกต้องก็แค่นั้นก็ได้นะครับ แต่ในวันนี้นะครับผมจะมาพิมพ์นะครับในส่วนของใบปะหน้าพัสดุนะครับ ซึ่งออกแบบไว้แล้วนะครับ แต่ตัวนี้นะผมจะออกแบบไว้ในโปรแกรม Illustrator นะครับ ก็ออกแบบมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าขั้นตอนพิมพ์ออกมานะครับจะเป็นยังไงมานะครับ เดี๋ยวถึงขั้นตอนการพิมพ์แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพิมพ์ให้ดูในส่วนของใบปะหน้าพัสดุนะครับ เดี๋ยวผมขอสั่งพิมพ์เลยนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นขนาดสี่คูณหกนิ้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน นี่นะครับก็มันเป็นวิธีที่ง่ายๆนะครับ ไม่ยุ่งยากอะไรเลยนะครับผมก็ผมได้ทำคลิปตั้งแต่เริ่มต้นจนจบคลิปให้แล้วนะครับ ถ้าไม่เข้าใจนะครับ ก็ยังมีคลิปที่เป็นแบบย่อยๆนะครับ แต่ละวิธีนะครับผมก็ได้ทำไว้เหมือนกันนะครับ ทั้งการดาวน์โหลดติดตั้ง driver นะครับติดตั้งหมึก ribbon สติ๊กเกอร์หรือการแก้ปัญหาต่างๆนะครับ ก็มีไว้ให้แล้วนะครับ หรือถ้าดูแล้วไม่เข้าใจอีกนะครับ ก็สามารถสอบถามมาได้ที่ POSPAK นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท POSPAK ดอท คอม ไลน์ Official Account at POSPAK นะครับเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก สาม สาม หนึ่ง สอง นะครับหรือช่องทางการติดต่ออื่นนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ตามนี้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ